มาร้องเรียนขอให้องค์พาช่วยชาวบ้านค่ะเดือดร้อนค่ะ
เดือดร้อนยังไงอะครับ
โอ้ยตอนนี้อุทยานบุกหนักทับที่นิคมประชาชนทำกินโดนจับค่ะ
เหรอแล้วที่ตรงนั้นป้าอยู่มากี่ปีแล้วอะ
ตั้งแต่พ.ศ. 29ค่ะ
อ๋อแล้วอุทยานก็มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
มา 34ค่ะ
อ๋อเรามาก่อนอุทยาน
ใช่ค่ะ
แต่เขามาขับไล่
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ทำกินลำบากค่ะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาเอาเสา นิคมเอาเสาอุทยานน่ะเสาเขตป่าอนุรักษ์แล้ว ทางเราก็ไปถามคุณเทวิน ว่ามาปักแล้วอ่ะ จะยึดที่เขาบอกว่าไม่ได้ยึดแต่ว่าเขาจะปลูกป่า 20% ของพื้นที่ แล้วก็ถามเขาว่าแล้วประชาชนจะทำกินยังไง เขาบอกว่าก็เดี๋ยวต้นไม้ก็ตาย
อ๋อ
เขาพูดว่าเดี๋ยวต้นไม้ก็ตายอ๋อตรงที่ปลูกทั้งหมดเนี่ยประมาณ50กว่าไร่ค่ะ
อ๋อ
แล้วตอนนี้กำลังโดนยึดไปแปลงหนึ่งค่ะ
ครับกี่ไร่ครับ
ประมาณ61ไร่ค่ะ
ครับ
เขาจับป้าแล้วว่าเขาก็เข้าไปทำเองค่ะเขาเอางัวควายเข้าไปเลี้ยง
เขาคือใครอะครับ
คนนี้ชื่อนายชาตรีอะค่ะแล้วถ้ารุ่นลูกเนี่ยไปอยู่ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย
ครับ
ให้ทำหนังสืออะไรก็ไม่ทำสักอย่างเลย
อืม
ทั้งๆที่เป็นที่นิคม
ครับ
แต่นิคมก็ไม่ยอมทำงาน
อืม
ตอนนี้อยากให้ท่านลงมาช่วยประชาชนบ้าง
เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ที่สำนักพระราชวังศาลาลูกขุน วัดพระแก้ว ตัวแทนกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบกรณีอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ประกาศทับพื้นที่นิคมสหกรณ์อำเภอทองผาภูมิ และสังขละบุรีจำนวน 20 คน ที่ได้รับผลกระทบในกรณีอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ประกาศแนวเขตทับที่นิคมสหกรณ์สังขละบุรี และทองผาภูมิ ตั้งแต่ปี 2534 กว่า 200,000 ไร่และมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 4,700 ราย นำโดยนายสุรินทร์ สุรินทร์ก้อนได้พากลุ่มชาวบ้านเข้ายื่นหนังสือ ถวายฏีกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี องค์ประธานที่ปรึกษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิภูบดินทร์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อขอความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในอำเภอทองผาภูมิและสังขละบุรีที่ถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม บังคับใช้กฎหมาย และจับกลุ่มชาวบ้านเป็นเวลามานานกว่า 30 ปี โดยรายละเอียดฎีกาของกลุ่มชาวบ้านได้ระบุถึงความเดือดร้อนของกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบ กรณีอุทยานแห่งชาติเขาแหลมประกาศทับที่ทำกินของพี่น้องชาวอำเภอทองผาภูมิและสังขละบุรี ในจังหวัดกาญจนบุรีกว่า 200,000 ไร่ เนื่องด้วยกลุ่มประชาชนชาวอำเภอทองผาภูมิและอำเภอสังขละบุรี ที่อาศัยอยู่ภายใต้พระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสหกรณ์ในท้องที่อำเภอทองผาภูมิและอำเภอสังขละบุรี พุทธศักราช 2518 ได้รับความเดือดร้อนมาตั้งแต่ปี 2534 หลังจากที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมประกาศแนวเขตอุทยานทับพื้นที่พระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสหกรณ์ในท้องที่อำเภอทองผาภูมิและสังขละบุรี พุทธศักราช 2518 กว่า 200,000 ไร่ ส่งผลให้ประชาชนกว่า 4,700 รายได้รับผลกระทบ บางส่วนถูกเจ้าหน้าที่อุทยานเขาแหลมบังคับใช้กฎหมาย อุทยานจับกลุ่มชาวบ้านในข้อหาบุกรุกพื้นที่อุทยาน กลุ่มประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนได้มีการยื่นหนังสือร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนมาโดยตลอดกว่า 30 ปี แต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหากรณีพิพาทนี้ได้ ทั้งชาวบ้านยังทราบข่าวอีกว่านิคมสหกรณ์สังขละบุรีและทองผาภูมิจะประกาศสิ้นสภาพในเร็วๆนี้ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นชาวบ้านอาจจะถูกจับกุมมากขึ้น เพราะพื้นที่ที่ชาวบ้านเคยอยู่จะตกเป็นของอุทยานทั้งหมด โดยที่ชาวบ้านไม่มีกฎหมายอื่นคุ้มครองทำให้ชาวบ้านจะต้องมีคดีติดตัวในฐานบุกรุกอุทยาน ทั้งที่ความจริงแล้วอุทยานแห่งชาติเขาแหลมเป็นผู้มาประกาศทับแนวเขตของพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสหกรณ์ในท้องที่อำเภอทองผาภูมิและอำเภอสังขละบุรีปี 2518 ทั้งนี้เพื่อขอให้มีการยกเลิกเพิกถอนการประกาศแนวเขตทับที่ดินของพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสหกรณ์ในท้องที่อำเภอทองผาภูมิและอำเภอสังขละบุรี และขอประทานอภัยโทษให้กับประชาชนที่ถูกจับกุมในเขตพื้นที่ทับซ้อนดังกล่าว
ประมาณพื้นที่ 200,000 กว่าไร่ครับนี่คือเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะใหญ่หลวงมาก สิ่งที่สำคัญที่วันนี้เองที่ชาวบ้านเนี่ยได้รวมตัวกันมายื่นถวายฏีกา ต่อในหลวงแต่มูลที่ภูบดินทร์เนี่ยหลังจากนั้นเองเนี่ยก็จะไปยื่น ที่ศาลปกครองสูงสุดนะฮะเพื่อให้ศาลปกครองเนี่ย สั่งระงับ ในการกระทำของเจ้าที่อุทยาน ที่มาจับกุมชาวบ้านทั้งที่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยยังเป็นพื้นที่ข้อพิพาทยังไม่ได้สรุปแน่ชัดว่าเป็นพื้นที่ของผู้ใดนะฮะต้องจนกว่าจะมีการประกาศ One Map ต่อชัดเจนนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผลประกาศของ One Map แล้วเนี่ยตามข้อที่ 7 แล้วนะครับก็ประกาศ One Map ออกมาเนี่ย พื้นที่ดังกล่าวต้องตกเป็นของนิคมสหกรณ์ครับเพราะว่าตามข้อที่ 7 ของ One Map เนี่ย เขาให้ยึดถือว่าใครมาก่อนมาหลังซึ่งกิจการนิคม ทองผาภูมิและสังขบุรีเนี่ยมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 18 ซึ่งมาอยู่ก่อนแต่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมเนี่ยมาประกาศกฤษฎีกาทับนะฮะถ้าเกิดว่านำ One Map มาใช้เองเนี่ยมันก็พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอุทยานก็ต้องเพิกถอนไปแต่ปัจจุบันนี้เองอุทยานกลับใช้อำนาจหน้าที่และกฎหมายนะครับมาบังคับจับกุมชาวบ้านฐานบุกรุกอุทยานทั้งที่ยังเป็นพื้นที่ข้อพิพาทอยู่ไม่ว่าจะเป็นการประชุมหน่วยงานไหนทั้งภาคส่วนรัฐบาลที่30กว่าปีที่ลุงจุรินทร์ก้อนเรียกร้องมาตลอดเวลาเนี่ยทุกหน่วยงานจะโยนว่าให้รอ One Map ก่อนแต่ประชาชนเนี่ยเดือดร้อนมากครับตอนนี้เพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยประชาชนได้ยินข่าวมาว่ามีการประชุมกันระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาแหลมและก็นิคมสหกรณ์นะฮะว่าจะมีการยุบ นิคมสหกรณ์แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการยุบจริงๆนะฮะที่ดังกล่าวที่ประชาชนอยู่มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเนี่ย200,000 กว่าไร่เนี่ยก็จะกลายตกเป็นของอุทยาน ทีนี้อุทยานก็ต้องมาใช้อำนาจจับกุมกับชาวบ้าน ที่พึ่งเดียวที่ประชาชนมีณตอนนี้ก็คงต้องพึ่งมูลที่ภูวดินทร์เพราะว่ามูลที่นี้เนี่ย พระองค์ท่านได้เปิดมาเพื่อจะแก้ไขปัญหาพี่น้องชาวเมืองกาญจน์โดยเฉพาะเลยแล้วก็พี่น้องชาวทั่วประเทศนะฮะที่เดือดร้อนเรื่องปัญหาที่ดินเนี่ยก็เลยต้องมายื่นหนังสือถวายฎีกาถึงพระองค์ท่าน เพื่อให้พระองค์ท่านนะฮะได้มาดูแล้วก็มาช่วย พระสงฆ์นิกรของท่านที่เดือดร้อนมากว่า 30 ปีครับ หลังจากนี้เองเนี่ยชาวบ้านก็จะเดินทางไปที่ศาลปกครองนะฮะเพื่อจะยื่นดังกล่าวเอกสารดังกล่าว เพื่อจะฟ้องที่ศาลปกครองให้นิคมสหกรณ์นะฮะออกมาทำหน้าที่ของตนเอง ซึ่งหน้าที่ของนิคมสหกรณ์เองก็คือมีหน้าที่ที่จะออกมาเอกสารสิทธิ์ให้ชาวบ้าน ตามหน้าที่ตามกฎหมายตาม วัตถุประสงค์ในการจัดตั้งพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสหกรณ์สังขบุรีและทองผาภูมิพ.ศ. 2518 ตามในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ดำรัสไว้นะครับ แต่นิคมสหกรณ์กลับไม่ทำหน้าที่ อ้างว่าเปลี่ยนพื้นที่ข้อพิพาทรอวันแมปซึ่งมันไม่ถูกต้องครับ แล้วก็ในส่วนระหว่างเดียวกันก็อุทยานเองเนี่ยก็กลับมาบังคับใช้กฎหมายทั้งที่พื้นที่เนี่ยเป็นที่ข้อพิพาทและอุทยานก็มาประกาศทีหลัง ถ้าตามกฎหมายจริงๆแล้วเนี่ยศักดิ์กฤษฎีกามีศักดิ์เท่ากัน ทั้งกฤษฎีกานิคมจะตั้ง สหกรณ์18ทองผาภูมิและสังขบุรี และศักดิ์ของอุทยานแห่งชาติเขาแหลม มีศักดิ์กฤษฎีกาเท่ากัน แต่ถ้าเกิดตามกฎหมายแล้ว ถ้าให้ยึดตามข้อกฎหมายแหละผู้ใดมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนตามกฎข้อที่ 7 ของ ในส่วนของ One Map นะฮะถ้าจริงๆแล้วถ้าข้อสรุปได้แล้วประกาศ One Map จริงๆแล้วอุทยานก็ต้องเพิกถอนออกไปครับ แต่ตอนนี้เจ้าที่อุทยานพยายามจะบังคับให้ชาวบ้านเซ็นเข้าร่วมเป็นเขาเรียกว่า 30 มิย41หรือเข้าร่วมเป็นป่าอนุรักษ์พูดง่ายว่าถ้าเกิดว่า ชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ข้อพิพาทถ้าเกิดว่าใครเซ็นเข้าร่วมกับอุทยานเนี่ย อุทยานอ้างว่าก็สามารถอยู่ดีได้ในอนาคตไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าคนไหนไม่เซ็นเข้าร่วมในอนาคตอาจจะมีปัญหาก็ได้นะ ซึ่งชาวบ้านเองก็เกรงกลัวอำนาจของกฎหมายของเจ้าที่อุทยาน บางคนก็ต้องจำใจยอมที่จะเซ็นรับสภาพเข้าอยู่ในเขตป่าอุทยาน ทั้งที่เขามีสิทธิหน้าที่แล้วมีสิทธิที่อยู่ภายใต้นิคมอุตสาหกรรมดังนั้นหนทางเดียวถ้าที่จะช่วยชาวบ้านได้ก็คงจะต้องพึ่งบารมีพระองค์ท่านนะให้เข้ามาดูแลเรื่องนี้และให้มาช่วย แก้ไขปัญหาตาม วัตถุประสงค์ของมูลที่ภูวดินทร์นะครับ นี่คือเดินทางมาที่จะยื่นหนังสือต่อถวายฎีกาจากพระองค์ท่านนะครับ
ครับ
ในครั้งนี้
ในส่วนชาวบ้านมาอยู่ก่อนที่กรณีอุทยานแห่งชาติเขาแหลมจะประกาศเป็นเขตซับซ้อนเนี่ยในข้อกฎหมายเนี่ยได้มีแจ้งชี้แจงกับอุทยานแห่งชาติไปยังครับว่าเรามาอยู่ก่อนที่ประกาศกฎหมายมีผลย้อนหลังตรงนี้ครับ
ไอ้เรื่องนี้มีการพูดคุยกันมายาวนานนะครับ ไม่ใช่ว่าเราแค่พูดคุยแค่นี้ พูดคุยมากว่า 30 ปีแล้ว แต่สุดท้ายแล้วก็เขาสรุปว่ารอ One Map ทุกหน่วยงานอ้างว่ารอ One Map ถึงแม้กระทั่งผู้ตรวจการแผ่นดินลงพื้นที่นะฮะเพื่อจะมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ครับ ก็บอกว่ารอ One Map อยู่ดีครับ ซึ่ง One Map ระหว่างที่รอ One Map เจ้าที่อุทยานก็กลับใช้บังคับใช้กฎหมายกับประชาชนอยู่เรื่อยๆครับทำให้ประชาชนมีทางออก และที่ได้ยินข่าวแว่วมาก็คือนิคมสหกรณ์จะยุบแล้วจะยกให้อุทยาน นี่คือปัญหาที่ประชาชนทุกข์ร้อนใหญ่หลวงครับจำเป็นต้องเดินทางมาถวายฏีกาในครั้งนี้ครับ
โดยหลังจากยื่นถวายฏีกาเสร็จกลุ่มชาวบ้านได้เดินทางไปยังศาลปกครองสูงสุด เพื่อร้องต่อศาลปกครอง ให้สั่งให้นิคมสหกรณ์ออกมาทำงานตามหน้าที่ เพื่อออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่ชาวบ้าน ตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งนิคมสหกรณ์ทองผาภูมิสังขละบุรี พุทธศักราช 2518 และฟ้องร้องให้กับอุทยานแห่งชาติเขาแหลม ได้ยกเลิกเพิกถอนกฤษฎีกาที่มีการประทับนิคมสหกรณ์สังขละบุรีและทองผาภูมิให้หยุดระงับการกระทำจับกุมชาวบ้านในพื้นที่ กรณีพิพาทระหว่างหน่วยงาน จนกว่าจะมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในนามมูลนิธิภูบดินทร์มาแก้ไขปัญหาเรื่องดังกล่าว